<laughs> เพื่อมายืนยันนะคะ ร้านเจ๊ไฝเนี่ย ก่อนตายต้องมากินเวอร์หรือเปล่าก็ไม่รู้ รู้แต่ว่า เออ ก็ต้องกินนะ วันนี้เราสั่งอะไรเขาบอกมีห้าเมนู แต่สภาพ สภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ เอาสามเมนูไปก่อนนะคะ ว่าอร่อยจริงหรือเปล่า นั่นก็คือไข่เจียวปู อ่า กะเพราปูราดข้าว ราดหน้าทะเล หอยเป๋าฮื้อนะคะ เดี๋ยวก็ลองดูว่าเป็นยังไง ในร้านอาจจะเสียงดังซะหน่อย เพราะว่าคนเยอะคิวก็แยะ ตั้งแต่โควิด นักท่องเที่ยวหายไป เราเลยมีโอกาสปกติเนี่ยต้องจองล่วงหน้าประมาณหนึ่งเดือนหรือสองเดือนประมาณนี้เลยนะคะ ก็ เดี๋ยวดูภาพอินเสิร์ตแล้วกันว่าเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวมีปัญหากับโต๊ะข้างๆเสียงดังพอกัน เดี๋ยวรอดูเมนูอาหารนะจ๊ะ มาแล้วนะคะสำหรับไข่เจียวปู เอาเลยนะ นี่ ผ่าออกมาแล้ว เน้นๆเลย เนื้อปูจริงๆด้วย เนื้อปูทั้งนั้นเลย แล้วดูแล้วดูแล้วดู ดูความดูความแบบ เป็นก้อนอะเป็นก้อน เนื้อปูเป็นก้อนนะจ๊ะ ขอโทษด้วยนะสำหรับใครที่ไม่ว่าจะดูเวลาไหนก็คงจะหิว เพราะมันเป็นปูเน้นๆเลยอ่ะ เราจะชิมโดยที่แบบไม่ต้องจิ้มอะไรทั้งนั้นนะ ขอสัมผัสรสชาติว่าปูอ่ะจะสดหรือเปล่า มันแน่น มันหวาน อร่อยจริงๆ ไม่จกตา สมกับที่ได้รางวัลมิชลินจริงๆ น้ำตาจะไหล เดี๋ยวรออีกสองเมนูนะจ๊ะ กะเพราปูราดข้าวนะคะ คือชิ้นแบบชิ้นใหญ่มากดูจากมืออ่ะ เนี่ย ดูจากมือได้เลย เนี่ย ดู เนื้อปูอ่ะ อือคุณพระคุณเจ้า อะไรจะขนาดนี้ โอ้ นี่ดูนะคะ คือปูมันสดมาก ปูหวานคำใหญ่ นั่น ปูสู้ลิ้นเลยอ่ะ ไม่ได้เวอร์ จริงๆ ก่อนตายคนมากิน สมคำล่ำลือจ้า อร่อยไง ให้ตากล้องแล้วกัน เป็นไง อร่อยไหม อร่อยไหม พยักหน้าดิ เป็นไง ไม่อร่อยเหรอ จริงอ่ะ อ๋อ อินเดียแขกอะสิ อร่อยอร่อยอร่อย ถ้ากินกับข้าว มาแล้ว ราดหน้าทะเลรวมใส่เป๋าฮื้อด้วยนะคะ
เบาเวอร์
นี่ค่ะ เป๋าฮื้อเป๋าฮื้อ ตัวนี้ เป๋าฮื้อนี่มันคืออะไรอ่ะ
หอยไง
หอยทะเลตอนแรกเชื่อไหม เข้าใจนึกว่าเห็ด ไม่พูดเยอะ
ทั้งจานมีอยู่สองชิ้นเนี่ยนะ
ไม่ใช่ มีเยอะ มาดูมาดูมาดูซูม อีกแล้ว เนื้อปู วันนี้แม่สงสัยกินปูทั้งฟาร์ม ดูกุ้งดูกุ้งดูกุ้ง ดูกุ้งคุณพระคุณเจ้า คือ คือ ถ้าถ้าตัวแม่งเหยียดเนี่ยนี่คือเท่ากับฝ่ามือหนึ่ง สุด สุดจริงๆ ดูปลาหมึกนะคะ นี่ค่ะ นี่กระเป๋าฮื้อนะคะ นี่ สั่งเนี่ยยังไม่รู้เลยราคาเท่าไหร่ สั่งไปก่อน เดี๋ยววันนี้ได้ล้างจานแน่เลย ดู เป๋าฮื้อทั้งนั้นเลย หอยนะเว้ย หอยนะไม่ใช่เห็ดหรือว่าหน่อไม้นะ ทั้งหมดทั้งมวล แพนกล้องก่อนแพนกล้องทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เราจะกินให้เรียบ เราจะไม่มีเหลือกลับบ้าน ไป ไปกินกันเลย
เอาแบบเอาปูเน้นๆข้าวนิดเดียวก็พอ ไม่ต้องใส่อะไรเลย ไม่ต้องใส่เครื่องปรุงอะไรเลยคำใหญ่ๆจัดเลยหมักชอบมาก อืม อืม มาแล้ว หาเส้นไม่เจออ่ะ มีแต่เป๋าฮื้อมีแต่กุ้งมีแต่ปลาหมึกเส้นแทบไม่ค่อยเจอ นี่มาแบบร้อนๆเลยอ่ะ
ขอเช็ดน้ำมูก ขอซับน้ำตา ผัดกะเพราได้ใจจริงๆ หอมมากนะคะ แล้วก็ ตอนนี้ เหลือเท่านี้แหละค่ะ นอกนั้น ที่เหลือกินไม่หมด สามคน คือถ้าเทียบแล้วอะกับข้าวอะถามว่าแพงไหมกับราคาที่เจ๊ไฝขาย ไม่นะ ในความรู้สึกนะคะ เพราะว่าให้มาจานใหญ่มาก คำใหญ่มาก แล้วก็สด สดจริงๆ อืม ประทับใจนะคะ แล้วก็สนนราคา <laughs> มื้อนี้กับข้าวสามอย่าง ข้าวหนึ่ง อ่า แล้วก็เครื่องดื่มอีกนะคะ อยู่ที่เท่านี้จ้ะ แหมนะ ครั้งหนึ่งในชีวิตที่กินราคาแบบนี้นะ แล้วก็รสชาติที่แบบใหม่สดอย่างนี้ ถือว่าโอเค เยี่ยมจริงๆ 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 สามเยี่ยมเลยนะคะ ไว้คราวหลังเผื่อช่างภาพจะพาไปกินโอมากาเสะพูดไว้ก่อน กดดันช่างภาพนะเขานะคะ อ่า แล้วก็ขอบคุณด้วยนะคะ ที่ติดตามชม ทุกอย่าง Everything Jingle Bell นะคะ แล้วก็ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ตามธรรมเนียมนั่นแหละ ไม่กดก็แล้วแต่อยากดูก็ดูไป เออ ถ้างั้นไปละ บ๊ายบาย